One Minute History ตำนานกองทัพอากาศไทย กับภารกิจแรกของเครื่องบินรบ นามว่า GRIPEN ที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก การถือกำเนิดแห่งฝูงบิน 701 ย้อนกลับไปปี 2008 ประเทศไทยตัดสินใจครั้งสำคัญ กองทัพอากาศไม่เพียงแค่มองหาเครื่องบินรบใหม่ แต่เรากำลังมองหาระบบการรบแห่งอนาคต ผลลัพธ์ของการคัดเลือกอย่างเข้มข้น คือชื่อที่ทั้งโลกต้องจับตามอง JAS 39 GRIPEN ไทยไม่ได้ซื้อแค่เครื่องบิน 12 ลำ แต่เราซื้อระบบรบทั้งชุดที่ประกอบด้วยเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า Saab 340 AEW ระบบควบคุมและสื่อสารกลาง ศูนย์ฝึกนักบิน ระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ และที่สำคัญที่สุดก็คือ การถ่ายทอดเทคโนโลยีเต็มรูปแบบ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2011 เสียงคำรามของ GRIPEN 6 ลำแรก ก้องสนั่นเหนือท้องฟ้าสุราษฎร์ธานี กองบิน 7 กลายเป็นที่ตั้งของฝูงบินขับไล่ 701 ฝูงบินที่ไม่เพียงแต่ทันสมัยที่สุดของไทย แต่ยังถือว่าเป็นแนวหน้าของอาเซียน นักบินไทยถูกส่งไปฝึกที่สวีเดน ไม่ใช่แค่เรียนบิน แต่ต้องเข้าใจระบบอิเล็กทรอนิกส์ สื่อสาร และยุทธวิธีรบระดับโลก ในเวลาเดียวกัน วิศวกรและช่างเทคนิคไทยก็ฝึกฝนจนสามารถซ่อมเครื่อง GRIPEN ได้ถึงระดับลึก ไม่ต้องส่งกลับโรงงาน ไม่ต้องง้อใคร GRIPEN จึงไม่ได้เพียงแต่เป็นสินค้านำเข้า แต่มันกลายเป็นนักรบของเรา ที่คนไทยดูแล คนไทยขับ และคนไทยพร้อมรบได้เอง ฝูงบิน 701 ไม่ใช่แค่ฝูงบินธรรมดา แต่มันคือก้าวกระโดดของอธิปไตยทางอากาศ ศูนย์กลางของ Network Centric Warfare ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากเรือรบ เรดาร์ภาคพื้น และเครื่องบินเตือนภัย เพื่อสร้างภาพสนามรบแบบ 360 องศา ก่อนใครจะทันรู้ตัว และบนปีกของ GRIPEN ทุกลำ มีธงชาติไทยโบกสะบัด บอกให้โลกรู้ว่า ท้องฟ้าไทยมีเขี้ยวเล็บมากขนาดไหน ตำนานยังไม่จบ ติดตามเรื่องราวตอนต่อไปได้ใน One Minute History.